สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ โอ้เอาลงเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าทั้งหมดนี่นะคะ แต่มันไม่ใช่เนาะเขาเอาลงเสร็จแล้วนะคะ ของของเราอันนี้ท่อ
เป็นอะไรถึงบอกภาษาสิ
ไหน
มาภาษา
ปอ ด
โอ้
ปอดไปทำอะไรมา
ขาโจขาแส
อ้าว
โอ้ ภาษา
เพิ่นนั่นแหละ
ฝนเช้าตกหรือบ่
เศร้าล่ะ
โอ้
ปาดไปเด้อขี่จักรยานบ่
นู่น มะม่วง
ฮะ
นู่น
ขี่จักรยานบ่
ไปเบิ้งแม่
มะม่วง โอ้โห หน้านี้หน้ามะม่วงนะคะ เอฟ ซี โอ้ย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก มะม่วงกอสอนะคะ แล้วก็มะม่วงไข่นะคะ มะม่วงไข่คำนะคะ เนาะ เท่ากันกับลูกไข่เลยนะคะ โอ้ย หอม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  เนื้อมันน่ากินมากเลย ระวังลูก ขออนุญาตหน่อยเด้อ สองหน่วย
บ่ทันได้ขอกินแล้ว อันมันบ่ทันได้สุกคักบักม่วงอันนี้
เอามาบ่มเนาะ
มินน้อย มันหล่น
มันหล่น มันหล่นก็จริงแต่ว่าเราต้องบ่มก่อน
แมนบ่หล่นจังไดลมฝนเนาะใส่
อืม แซ่บกว่าเราเก็บต้นนั้น
อืม
แมนอันนี้แหละม่วงไทย
อืม
ค่ะ
แท้
แซ่บนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอารถเพิ่นสิออกบ่ไปเอารถออก
จ้าจ้าเอารถออกเอารถออก
อ๋อ รถจะออกแล้ว เอ้า ข้อยก็เข้าใจว่ามันหมดคันรถนะ
บอมบอแมน
เจ้าเข้าใจเองอีกแล้วเจ้า
เข้าใจเองอีกแล้วเข้าใจเองอีกแล้ว
อะไรมาบ่ได้ติดตามไม่ตอนนี้เขาไปซื้อของเท่าใด
อ่ะ อ้าวเป็นอะไรแล้วตอนนี้
อินเอาช็อตไหม อินถ่ายช็อตไหม ถ่ายช็อตไหม
หึ
มีน้อยห้อยโห
โอ้มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
เป็นอะไรตอนนี้ ลบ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 
เออมาทางนี้ก่อนแป๊บหนึ่งให้รถไปก่อน
ไปแล้วนะคะ ส่งของเสร็จแล้วก็ไปแล
ให้รถไปก่อน้
ว
อ้าว อ่าลุงด่างลุงด่างเลยลูก ลุงด่างเลยอ้าวโอเคลุงด่างหันหน้ามาทางนี้สิหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้
โอ้ย ได้มองหอยโหนพอดีเนาะ
อินหันหน้ามาทางนี้ลูก
ฮะ
เออเอา
เป็นของเล่นมินน้อยไปเลย
ที่เหยียบ
ปลาก็เซ็กของนะคะตอนนี้
ตัวเหยียบ ที่เห็นตัวเดียวแต่ตัวเหยียบ
เซ็กของอยู่นะ
ตัวเหยียบเนี่ยที่เห็นตัวเดียว
ว่าครบหรือเปล่านะคะ
เลืออันนี้ ตัวนี้มันบอลเขาไม่ได้แกะออกจากกล่อง เออให้แม่แม่นะ R I L R I โอเค
มินน้อยลองนั่งดูสิลูก อันไหนของมินน้อย
ทำไมเขาทิ้งมันที่เราด้วยอันนี้
เป็นไงลูก
โน่นของอยู่โน่นกล่องนี้กล่องโน่นเล็กๆ
นี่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 กล่องนี้ลูก เฮ้ย ลองนั่งดูสิ นั่นไงในกล่องนี้ลูกกล่องกระดาษนี่ โอ้
อะไรอะไรหนูแหละนั่งปั๊บ
เป็นไง โอ้โห ได้พอดีเลยไหมลูก แกะทำไมลูกยังไม่ยังไม่
แกะมันก็จะเก่าสิ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะ
แกะมันจะเก่า
นี่เดี๋ยวมันจะดำมานี่นั่งเลย นั่นได้พอดีเลยเนาะ เออแล้วก็กด ตรงนี้ อืม ได้พอดีเลย เป็นเก้าอี้เลยนะอึบนี่
เออ
นั่งจริงเลยเป็นเก้าอี้เลย เออแล้วก็เป็นของหนูเหรอ
เออเป็นด้วยเหรอโอ้ชอบเหยียบ สองอันเลย
อืม
โอ้โห
วันนี้ไม่มัดผมลูก
ของเขาสองอันเลย
วันนี้ไม่มัดผม
ไม่เมื่อยว่ะอันนี้ก็ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยเลยนั่งเล่นสบายเลย สงสัยมินน้อยจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆแล้ว <laughs> เพราะว่าได้ได้อะไรได้ซักโครกถูกใจสงสัยจะเข้าบ่อย
มิน น้อย อ้าวมินนั่งก่อนลูก
กินน้ำด้วยน้ำไม่น้ำอ่ะน้ำ
มินไปนั่งหน่อยเร็ว
อ๋อเขาจะนั่งตรงนั้นเออ
เอาเอานั่งตรงนี้อ่ะ
ชอบอันนั้น
เอา
เขาจะจองสองอัน ไปเราก็หาเสียม มาขุด
ไอ้ของหนูอ่ะของหนูนั่งสบายกว่า
หาเสียมมาขุด คานนะคะ เมื่อเสียมโจกไงเขาอยู่สิเลย
เสียมมันเสียมมันจก
เออ
เสียมจก
ว่า
มันก็บ่ถึงเลยล่ะ มันต้องเฮือนลุงบ่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดล่าสุดอยู่เฮือนลุง
ไทยช่องนะคะทุกคน วันนี้ก็
ว้าตัดต่อครับ
ค่ะ
อยู่เกือบอยู่แล้วอยู่ไอ้ลุงอยู่ละ
แล้วคุณปูนไม่ลุ่ม
แล้วล่าสุดก็อยู่ละ
ก็เราจะจะใช้ผ้าคลุมไว้ก่อนทุกคนตรงนี้นะตรงนี้ใช้ผ้าคลุมไว้ก่อน นี่ทุกคนก็ เรียบร้อยนี่ก็ ทีมทำงานนะคะ ออกเหล็ก
เอาลูกซอยมาหนึ่ง
ปลาร้าอะไรก็อ้อยคนนั้นน่ะ
เข้าหน่อยละเอามา
บอกถือกล่องอยู่บ้าน อะไรคะ
เสื่อมนั่นได้สิบเซน
อะไรคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาหลายเลยไหมเนี่ย ขอสินหนึ่งเอามาหลายเลย
ดูอะไร อะไรอ่ะ
เวลาวิ่งทำไมต้องดีดต้องดีดเท้าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
เท้าเป็นไรกับคนเนี่ย
เท้าเป็นอะไรดีดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
มันวิ่งแล้วดีดไง
วิ่งไม่วิ่งธรรมดาวิ่งตัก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  คือขี้มากหรอต้องสอนมาให้แต้ม
โอ้ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง
แต้ม
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
แต้มแต้ม แต้มแต้ม
เอาข้าวก่อน ไม่เอาข้าว
เดี๋ยวเราไปหาเสียมก่อนนะ
อ๋อ โอ้สาธิตนางงาม
เด็กไปคุยออฟฟิศเลยค่ะ
ยอมยอมเนาะนั่งแบบนั้นบ่
ได้อยู่ครับประเดี๋ยวนู่นไปเลย
เห็นไหมไปคุยงานก่อนไปด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ป้าแตนไปคุยงานก่อน
อยากไปด้วยก็ไปลูก
มาน้ำมาน้ำมา
ก่อน น้ำนินด้วยนะ
ไปโอ้ยทางง่ายง่ายก็ได้มา
ไปขวดน้ำกับสีซ้ำข้นล่ะ เดี๋ยวแก้ว
มา ฮะ จับให้หน่อย
จับให้หน่อยหิ้วให้หน่อย
โอ้โหแล้วใส่ก็ดีบาน
<laughs>
มือคนเดียวต้องถูตัวเองต้องเราสิ
แก้วหดแก้วใหญ่กระดอ
กินต้องอดทน
โอ้ยย่านบ่อิ่มเนาะ
มันหนัก
เดี๋ยวตักน้ำรดต้นผักหวานก่อนนะ
วันละสองขัน น้ำเป็นอีกร้อนเนาะ
ลุงก็ทำอยู่ข้างบนนะคะ มืดก็ทำอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมืดจะเอาไปไหน อ๋อ มืดจะทำตรงกลางนะคะ เอาไม่อีกบ่มืด
ฮะ แม่นจ้ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังไม่ข้ามด่านอยู่กับแม่ดาสักห้านาทีนะคะ สวัสดีค่ะ